ข้าวปุ้นจะข้าวปุ้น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 มากินข้าว ปุ้นกันนะจ๊ะ นี่ เป็น วิธีการขายเขาใส่ถุงก๊อบแก๊บนี่เลยนะคะพร้อมผักนะคะ ได้มาชุดจานเบอร์เริ่มพร้อมบัก ใบอีตูอีตูนะคะแมงลักของเรานะคะ ผักเขาก็ให้น้อยๆค่ะมีไม่กี่อย่าง มีผักอีตู่คือใบแมงลักกะหล่ำปีหั่นซอยนะคะหั่นฝอยๆนะคะแล้วก็นี่น้ำยาถุงหนึ่งนะคะ ซื้อเขาสะดวกดีค่ะ เพราะว่าเรากินเผ็ดอยู่คนเดียวนะคะคนในบ้านไม่กินเผ็ดนะคะ ดามหลินก็เลย กินคนเดียวค่ะวันนี้เที่ยงวันของวันพุธนะคะ น้ำยาน่าจะให้น้อยไปนะเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ ก็พอได้ชุ่มๆนะคะ นี่แล้วพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาป่านะคะน้ำยาป่า ข้าวปุ้น
ซื้อไว้ตั้งสองถุงพุ่น
<laughs> ยังว่ากินเหรอ
เอาว่าให้ลูกชายบ่ได้มากินอยู่
นี่แซ่บๆค่ะข้าวปุ้นข้าวปุ้น ปรับมุมกล้อง แซ่บๆนะคะแซ่บๆมันก้มต่ำไปเอางายขึ้นหน่อย เอาเงยขึ้นหน่อย เอาละ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามี นี่ มาพี่น้องมือ ข้าวเว้นข้าวเว้นนะฮะภาษาอีสานข้าวเว้นคือ อาหารมื้อเที่ยงนะฮะ มา แบบอีหลี ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง เต็มจานเบ้อเริ่มนะคะ บอก นี่ มีผักอีตู กะหล่ำปีหั่นซอย นี่กระถินริมรั้วนะคะ ไปเด็ดเอาปลอดสารพิษ ขึ้นอยู่ข้างทางนะคะ บนที่ร้างที่เขายังไม่ได้เพาะปลูกก็ขึ้นนะคะ มาดามก็ไปนะคะ ไปเด็ดมานะ ยอดกระถินนี่ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ คือเป็นผักไม่ฉีดยาทุกชนิดกินเข้าไปเถอะ ที่แน่ๆคือทำให้ระบบขับถ่ายเรานะคะท้องไม่ผูก เพราะว่าผักมันมีเส้นใหญ่เนาะ กระชายเพียบ น้ำยาอีสานกับภาคกลางคล้ายๆกันเนาะ ใส่กระชาย ก็เป็นของภาคใต้ไม่ใส่นะคะ ผมจะใส่ขมิ้นแทน มันดี เมืองนอกเขามีต้นกระถินแบบนี้ไหมคะ ท่านผู้ชมที่อยู่เมืองนอกช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อย ก็มาดามเวลาไปดูคลิป ยูทูบเบอร์ท่านที่ อยู่ต่างประเทศเนาะส่วนใหญ่ไปเก็บต้นกระเทียมป่าเก็บเห็ด แต่ว่ากระถินเนี่ยไม่เห็น อย่างกรุงเทพนะ เขาห่วงกันมากเลยเนาะ รั้วบ้านใครเนี่ย เราไปเด็ดเขาโกรธเลยนะ ต้องขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเขาปลูกไว้ใช่ไหม มันไม่ได้ผักที่ขึ้น ตามที่ร้างแต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่ขึ้นตามที่ร้างของกรุงเทพนะคะที่มาดามเคยเห็นอะ สภาพไอ้ยอดกระถินอะไรพวกเนี้ย มันจะสูงมากเลย คือมันโตมากอะค่ะมันเป็นที่รกร้างเนาะ พอเราจะไปเก็บเนี่ยมันก็เก็บไม่ถึงนะคะ น้ำยาป่าเนี่ย สมุนไพรเพียบนะ มันเผ็ด ประเภทที่ขับลม มีกระชาย เนี่ยผักอีตู่นี่ก็ขับลม เผ็ดมาก แต่ว่าเขาไม่ใส่กะทิ ก็เลยไม่อ้วนเนาะ กินแล้วก็ขี้มูกขี้ตาไหล <laughs> เผ็ดมากๆ แล้วว่าแซ่บอีหลี ขนมจีนน้ำยาป่า มื้อเที่ยง พ่นไฟ <laughs> ยอดเล็กๆเนาะ มัน เลย ยิ่งเราไปเด็ดนะมันยิ่งแตกยอดอ่อน ทำให้เรามีผักกินนะ เรื่อยๆ เนี่ยท่านผู้ชม เอาละค่ะขอบคุณนะคะผู้รักษาพักคุ้มครองแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย